กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับไม่เป็นไร Studio เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนนะวิธีการใส่ mod เกม GTA นะครับ mod จบภารกิจนะเราจะมีของทุกอย่าง มีเงินเต็ม จบภารกิจมีกิจการต่างๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีง่ายๆนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับสังเกตจากแผนที่นะ ทั้ง3เมืองนะ เราเป็นเจ้าของหมดเลยนะครับเมืองหลัก แล้วก็เมืองรองอีก2เมืองนะ เรามีกิจการนะ กิจการรถนะครับกิจการ เหมือนจะเป็นเมืองนะตรงเนี้ย เรามีลานเครื่องบิน กิจการเมืองก็มีนะ จะไปดูวิธีง่ายๆกันนะครับ ตอนนี้นะอาวุธก็เต็มเงินก็เต็มนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยวิธีใส่นะ แต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน และนี่นะครับจะเป็นตัว mod จบภารกิจนะเราเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนก็เข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันจะเก็บไว้ และทุกท่านก็จะต้องโหลดแอปตัวนี้มาครับเขาเรียกอะไร Z Adver ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ แต่ทุกท่านโหลดตัวนี้มานะครับใน Play Store เมื่อโหลดเข้ามาแล้วนะเรามาดูไฟล์ที่เราดาวน์โหลด ก็คือตัวนี้นะเรากดเลย กดแตกไฟล์ เราจะได้ตัวนี้มาเรากดค้าง กดคัดปุ๊บ พอกดคัดเราก็ย้อนกลับ เรามาที่ Android คำว่า Android Data กดวางสีเขียวเลย วางเสร็จก็เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ หลังจากลงเสร็จนะครับผมก็ลองกดเข้ามาในเกมเรานะ นี่นะโอ้โหตัวเรา บึกบึนมากนะครับข้างๆก็จะมีอาวุธให้เลือกใช้ เงินเต็มนะครับ เงินเต็มเลือดเต็มเกาะเต็มอาวุธอีกเพียบ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ดาวน์โหลดไว้ ในคอมเมนต์นะ แล้วปักหมุดไว้ทุกคนก็มาโหลดนะครับ เรามาดูรถในโรงรถเรานะ โอเค มีมอไซค์ มีรถยนต์ มีเครื่องบินอยู่บนนู้นด้วยอ่ะ เราดูที่แมปนะครับ นี่ตอนนี้เราจะคุมทั้งเมืองแล้วนะ ไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ต้องติดดาว เมืองอื่นก็ไปได้นะ แล้ว CJ นะครับ จะมีแฟนอยู่หลายที่มาก หวังว่าที่ผมสอนแบบนี้นะครับ จะง่ายนะ และทุกคนจะทำกันได้นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเล่น GTA San ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องขอให้ต่ำกว่า Android 10 นะครับ ซึ่ง Android 10 ขึ้นไปเหมือนจะเล่นไม่ได้แล้วนะ ซึ่งเนี้ยผมต้องขุดเครื่องเก่ามาเล่นเหมือนกัน และถ้าทุกท่านสนใจจะเอาสูตร GTA นะครับ วิธีใส่สูตรผมก็ทำคลิปไปแล้วนะ ไปเลื่อนหากันได้ หวังว่านี้นะครับที่สอนไปจะมีประโยชน์นะ ไม่มากก็น้อย ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ